มารื้อของแปลก แหวกแนว ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 8 สูบ ตำนาน ตำนานคือตรงนี้คือเป็นเครื่องรถมาจากอยู่ที่โคราชนะฮะ เครื่องมาจากโคราชนะตัวนี้ เครื่องนี่คือแกซื้อมาสวยเลย รถบัส เครื่องท้ายรถแอร์ แกบอกว่าเครื่องดีๆนะครับ พอมาสตาร์ทแล้ว <laughs> ข้อเหวี่ยงขาดตัวนี้ ป๊าด ดูปั๊ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ รหัสเครื่องน่าจะเป็นตัวนี้นะ 8PE1 นะฮะ 8PE1 นะ ไม่ใช่เครื่องฮีโน่นะ เอ้ย ไม่ใช่เครื่อง PE เอ้ย ไม่ใช่เครื่องนิสสันนะ เป็นเครื่อง isuzu นะครับ เป็นตัวกี่แรงจ่อย ใช่เพจนี่ปะ โอ้ ใช่ละ อันนี้ 200 2,000 ตัวนี้ 295 225 เปล่า นะฮะ ตัวนี้ นี่ 225 หรือ 295 นี่แหละ ตัวนี้ ของแปลก ปั๊มดีเลยนะ อุ๊ย ปั๊มน่าจะดีอยู่มั้งตัวนี้ ใครเคยใช้บ้างนะฮะ นี่ดูอะไรนี่ อะไรมานี่ คอน้ำมาเนี่ย ฮะ โอ้ โมเล่ดูครับ โมเล่ 18 ร่อง โมเล่ โอ้ ขาหน้าคือจับดีแล้ววะ เสียดายจริงๆ จะได้ขายเลยนะเครื่องตัวนี้นะฮะ ว่ากำลังจะได้ขาย มาสตาร์ทดู ก๊ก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  โอ้ย ข้อเหวี่ยงขาด จะขาดหนักขนาดไหน ยาย กะสิบด 300 นะมั้ง เออ 300 เป็น 700 ว่าซั่น
เอาเลย
ครับ ช่วย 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 ช่วย
ปั๊มเอซีบ่ต้องถอดสายมันออกเด้อ เออ ให้มันอยู่คือเก่า ข่อยสิหลง ยามข่อยใส่
เนี่ยปั๊มลม ตัวนี้เป็นปั๊มลมเดี่ยว ไม่มีคู่นะ ตัวนี้นะฮะ ของแปลก อันนี้ปั๊มพาวเวอร์ อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรจ่อย
เกี่ยวอะไรบ้าง เกี่ยว
หัวหมูเป็นโลมิเนียมนะ ตัวนี้นะฮะ เป็นโลมิเนียม เอ้า มันคือเป็นขี้ตุ่มอย่างนี้วะ ฮะ ไม่ขนาด
สันมันก็ติดทนตัวแล้วมันจับกันเป็นก้อนแล้วไหม
เขาจอดไว้แค่ 10 ปี
เห็นมันเคียงกันเป็นก้อนมันนะ ลองจะเหนียวมันเนาะ มันสิติดอยู่
โอ้ วาล์วมันจะออกเฉียงๆ อย่างนี้นะ
คุณไม่ต้องมาซื้อของแล้วก็รถให้
ไปขายไหม ไปขายไหมจ้อย ฮะ ขาหน้าปะ อ๋อ ของแปลกอะ V8 ครับ เครื่องสวยนะ แห้งไม่ค่อยเยิ้มเลยนะ ยังไม่เคยรื้อเลยนะนี่ เครื่อง แต่เสียดายอย่างเดียวนะ ขาดครึ่งเลย เขาเหวี่ยง สันนิษฐานนะ แต่ยังไม่ได้เปิดนะ เพราะว่านี่โยกตัวนี้ดูมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นี่โยกไปนี่ก๊อกแก๊กดู โอ้ มันเป็นไอ้น็อตสปริง ตรงนี้น็อตสปริง นี่ไดชาร์จมัน โอ้ ไดชาร์จลูกละเป็นหมื่นนะนี่ เคยเห็นไหมลูก ไดชาร์จลูกละเป็นหมื่น เห็นเขาว่านะ โอ้ นี่ ไอ้พวกข้างล่างจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ข้างบนนี่น่าจะเป็นออยล์คูลเลอร์นะฮะ เอาน้ำมันไปต้มผ่านน้ำนะ ไปเอาน้ำความร้อนของน้ำมันเครื่องนะ ไปผ่านน้ำตรงนั้นนะครับ นี่แล้วก็วิ่งมานี่ เครื่องรถบัสนะครับ ตัวนี้หัวฉีดอยู่ข้างใน นี่หัวฉีด หัวฉีดจะอยู่ข้างในพวกนี้นะฮะ ถ้าหัวฉีดรั่วก็ทำให้ไอ้น้ำมันเครื่องมันเหลวเกิน นี่ปั๊มลม เอาออกทั้งชุดเลยนาย นี่เอาตัวนี้ออกทั้งชุดเลย ข้างล่าง เอ้ย ฉันก็ถอดตัวนี้ออกก็ได้นี่ มันหลุดอยู่นี่ นี่ ถอดปั๊มลมออกก็ออกแล้วนี่ ใครเอาอะไรบ้างนะฮะ คันนี้รื้อ ฝาสูบนะ โอ้ มันจะแดงๆ ยิ่งคืงอยู่เนาะ แดงงาม
ๆ ว่าปั๊มมันนี่ไม่ได้ถอดจังไง
ปั๊มอะไร
นี่เนาะ
โอ้ ปั๊มอ่ะ
จังไงมันสิ
ปั๊มกันนี่เด้ น็อตมันนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ สองโตนี่ ข้างหนึ่งสอง
สองโต
เออ ข้างละสองโต
มันสิบ่สุกกุก
นี่เด้ แม่น ซุบคือกันนั่นละ เฟืองของแปลกเนาะ ไม่เคยรื้อเลย บางเทื่อมันมีเงินเด้นี่ บางเทื่อทองตกลงมาในนี่เด้นี่ บ่แน่เด้นี่ เครื่อง
จอด 8 ปีแล้ว
พวกนี้น่ะ มันเป็นแหล่งสะสมของน้ำของสนิมเลยเด้นี่ เอาออกเลยบ่นาย ดึงออก บ่ต้องขันออกหรอกนะ เอาออกไปทั้งช่วงเลย เออ
มันสั่นโพดนี่แม่
บ่ อันนี้ไหม เอาดึงออกไปทั้งคออันนี้เลย แม่น นี่ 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 ถอดนี่ นี่เบอร์ 17 นี่
ใส่ตัวที่ยาวๆ นี่
บ่เห็น
ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ไหลมานี่ นี่ เข้านี่
เอา
ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง ปั๊มไอ้นี่ น้ำมันเครื่องไหลไปใส่ฝา ใส่ปั๊มโซล่า โอ้ เครื่องมันมีเยอะจริงๆ เลย นี่ได้สตาร์ทนะฮะ ได้สตาร์ททำงานอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ครับ ใครหาอะไหล่รุ่นนี้ก็เข้ามานะครับ รหัสเครื่อง 8PE 1-2 isuzu